ความสุขหาได้อยู่ในความไม่พอดีไม่ เพราะว่ากิเลสแล้ว หรือคำว่าความโลภความปรารถนาแล้ว จะไม่มีความพอดี จะเพิ่มตัวขึ้นโดยลำดับลำดับ จนกระทั่งถึงผู้ปรารถนาตายทิ้งเปล่าๆ ด้วยอำนาจแห่งการแบกกองทุกข์ทนไม่ไหว ก็ไม่ปรากฏว่าใครได้รับความสุข เพราะความสมหวังนั้นเลย เพราะกิเลสไม่ให้ใครสมหวัง นอกจากธรรมเท่านั้น จึงให้โลกมีความสมหวังได้ นี่ก็เป็นความทุกข์ ท่านว่าปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวะทุกขโทมนุสสุปายสา เหล่านี้มีตั้งแต่เรื่องกองทุกข์แสดงตัวเต็มธาตุเต็มขันธ์เต็มจิตใจทั้งนั้น เป็นไฟทั้งกอง เอาความสุขมาจากไหน นี่ท่านพูดถึงเรื่องทุกขสัจ มันเป็นทุกข์อย่างนี้ ให้ทราบเรื่องของมัน แล้วอะไรที่เป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ เฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดหัวตัวร้อน หรือเวลานั่งภาวนานานๆ เราเป็นนักปฏิบัติเอากันในวงปัจจุบันนี้ อันนั้นพรรณนาไป เพื่อให้ทราบสาเหตุ เพื่อให้ได้ประมวลเข้ามาสู่หลักปัจจุบัน ซึ่งมีอยู่กับตัวเราทุกรูปทุกนามนี้ แล้วพิจารณาในวงปัจจุบันนี้ว่า อะไรมันเป็นทุกข์ ทุกขังอริยสัจจัง ท่านบอกว่าทุกข์เป็นของจริง นี่ถึงขั้นจะเอากันจริงๆ ขั้นอนุโลมเป็นอย่างหนึ่ง ขั้นปฏิโลมเป็นอย่างหนึ่ง ขั้นอนุโลมหมายถึง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา เรื่อย นี่ขั้นปฏิโลม ย้อนเข้ามาว่าใครเป็นทุกข์ ตัวทุกข์จริงๆเขาไม่บอกว่าเขาเป็นทุกข์ไหม เราผู้ไปทราบเขาว่าเป็นทุกข์นั้นต่างหาก เป็นผู้ที่จะได้รับความทุกข์ เพราะความงมงาย เพราะความลุ่มหลงของตัวเอง ไปยึดไฟยึดกองเข้ามาเผาลนตนเอง นี่คือความหลงของจิต แยกดูทั้งกาย กายก็เป็นความจริงอันหนึ่งเท่านั้น แต่ละสัตว์ละส่วนมันมีอยู่ของมัน ตั้งแต่วันเกิดมาทุกเกิดขึ้นมาเป็นกาลเป็นเวลา มันก็ดับไปของมัน ตามหลักความจริง ทั้งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของมัน กายก็เป็นเช่นนั้น พิจารณาแยกแยะให้เห็นตามหลักความจริง โดยทางปฏิโลม คือหมายความว่า ย้อนหาความจริง ไม่อนุโลมตาม การพิจารณาค้นคว้าอย่างนี้คืออะไร ถ้าไม่ใช่สติ ถ้าไม่ใช่ปัญญา ศรัทธาความเพียร ความอุตสาหะพยายาม จะเอาอะไรมาใช้คนเรา นี่ล่ะ สัจธรรมทำงานอยู่ในวงเดียวกัน พอทุกข์เกิดขึ้น ค้นหาเหตุของทุกข์ ว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุผลกลไกอะไร นี่คือเรื่องของปัญญา สมุทัยได้แก่ความปรารถนา อยากให้หาย อยากให้ทุกข์ทั้งหลายสลายตัวไป อยากอยู่สบาย เหล่านี้เป็นเรื่องของสมุทัย แต่เรื่องของมรรคไม่ต้องการ หายหรือไม่หายก็ตาม ต้องการทราบความจริงนี้เท่านั้น เมื่อทราบความจริงไปมากน้อยเพียงไร เรื่องของทุกข์จะเป็นของจริงขึ้นมาเองตามความรู้ของตน ที่พิจารณารอบตัว สมุทัยจะสงบตัวลงไปเองโดยลำดับลำดา เพราะมรรคก็กำลังพินิจพิจารณารอบตัว ไม่ทำลายตัวเองเพราะมรรคมีกำลังมาก สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของจริงขึ้นมา ให้เห็นประจักษ์ใจ ทุกขังอริยสัจจัง ก็จริงเต็มส่วน ประจักษ์กับใจโดยไม่ต้องไปถามใคร อ๋อ คำว่าทุกข์เป็นของจริง จริงอย่างนี้เอง สมุทัยเป็นของจริง ก็จริงอย่างนี้เอง นิโรธก็เป็นของจริงก็เหมือนกัน ดับทุกข์ไปโดยลำดับลำดาตามหน้าที่ของตน มรรคเป็นของจริง ก็รู้รอบขอบชิดด้วยปัญญา ดูตามสภาพความจริงของตน ที่มีความฉลาดรอบตัว ต่างอันต่างจริงเป็นขั้นๆขึ้นไป จนกระทั่งถึงจริงสุดยอด เมื่อถึงจริงสุดยอดแล้วทั้งสี่นี้ก็ผ่านไป เหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆ ที่พ้นจากสัจธรรมทั้งสี่นี้แล้ว นี่ล่ะ ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรท่านแสดงไว้ว่า นี่คือศาสดาองค์เอก แสดงไว้เป็นปฐมเทศนา เป็นปฐมฤกษ์ แก่บรรดาสาวกทั้งหลาย ผู้ที่สนองพระโอษฐ์ของพระองค์ ได้เต็มภูมิก็เบญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นสาวกอรหันต์ขึ้นมาทั้งห้าองค์ ออกจากธรรมของจริงของพระพุทธเจ้า นี่คำว่าธรรมมีอยู่ สาวกทั้งหลายเหล่านั้น หายสงสัยเต็มหัวใจแล้ว ไม่มีอะไรเหลือ ธรรมมีอยู่อย่างไร ธรรมประเสริฐไม่ไปถามใคร พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาองค์เอก เพราะอะไรไม่ต้องถาม เพราะธรรมชาตินั้นก็เอกอยู่แล้ว ต่างอันต่างเอก ต่างองค์ต่างเอก เป็นสภาพเดียวกัน หาที่ค้านกันไม่ได้ นี่เห็นแล้วเห็นพระพุทธเจ้าเต็มองค์ คือเห็นความบริสุทธิ์ของตนเอง นี่ธรรมมีอยู่ ไม่มีปัญหา สำหรับท่านเหล่านี้ เพราะจิตเป็นคู่ควรกับธรรม มีอยู่ทั้งหลายนั้น ได้สัมผัสสัมพันธ์กันโดยลำดับลำดา จนกระทั่งเต็มภูมิแห่งจิต เต็มภูมิแห่งธรรม ในความว่ามีอยู่ และในความว่าประเสริฐแห่งธรรมแห่งจิต มีสมบูรณ์เต็มที่ในหัวใจแล้ว หายสงสัย นี่ท่านเหล่านี้แลท่านผู้รับทราบ ท่านผู้ยืนยัน ในธรรมมีอยู่ และในธรรมประเสริฐ สามัญเราธรรมดา ไม่สามารถจะจิตกี่ดวงก็ตาม เช่นเดียวกับหม้อ ที่ถูกคว่ำปากลงไว้นั่นแหละ ไม่สามารถจะรู้จะเห็น ถ้าอยากจะรู้จะเห็นธรรม ให้หงายปากหม้อขึ้นมา เพื่อรับธรรมทั้งหลาย หงายความเพียรขึ้นมา ศรัทธาความเชื่อตามหลักความจริงของพระพุทธเจ้านี้ เป็นความเชื่อที่ไม่ขาดทุนศูนย์ดอก เป็นความเชื่อที่ไม่เสียเวล่ำเวลา เป็นความเชื่อที่ถูกต้องตามหลักธรรม และเป็นความเชื่อ ที่จะยังความอุตสาห์พยายามทุกด้านทุกทาง ที่จะให้โหมตัวเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อชำระสิ่งที่เป็นข้าศึก เพื่อปราบปรามสิ่งที่เป็นข้าศึก อันเป็นตัวจอมปลอมทั้งหลายออกไปจากใจโดยลำดับลำดา จนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือภายในใจ เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่ออย่างนี้ ศรัทธาเป็นมาเอง วิริยะเพียรเอง เพราะเกี่ยวโยงกัน คนเราเมื่อมีศรัทธาถึงใจ ทำไมควรเพียรจะไม่ถึงใจ สติก็ต้องถึงใจ สมาธิถึงใจ ปัญญาถึงใจ ธรรมถึงใจ กิเลสกระจายออกไปโดยลำดับลำดา จนไม่มีอะไรเหลือ นี่แหละธรรม ความเพียรโดยหลักธรรมชาติ ความเพียรประจักษ์ใจเป็นอย่างไร ไม่ต้องบังคับบัญชา หากหมุนตัวไปเอง สติก็เหมือนกัน ความรู้อยู่ที่ไหน สติจะกลมกลืนกันไป ปัญญาจะกลมกลืนกันไป สมาธิมั่นคงทั้งเหตุ คือการบำเพ็ญไม่เลาะแหละ มั่นคงทั้งผล คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นเป็นความร่มเย็นเป็นสุข หนาแน่นมั่นคงภายในจิตใจ ปัญญามีความรอบคอบ รอบทุกอาการของจิตที่แสดงออกมา รอบทุกอาการของอวัยวะที่แสดงตัวออกไป รอบทั้งภายนอกที่เข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ จึงเรียกว่า ปัญญารอบตัว นี่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นปรากฏขึ้นในใจของผู้บำเพ็ญเอง ไม่ต้องถามผู้ใดทั้งหมด จะเป็นสิ่งที่ประจักษ์ยอมรับตัวเองภายในนั้น นี่เชื่อว่า ธรรมแท้ขึ้นภายในจิต เรายังไม่สามารถมองเห็นธรรมแท้ รู้ธรรมแท้ ต้องอาศัยตำรับตำรากลางเสียก่อน เหมือนเป็นแบบแปลนแผนผัง แล้วพยายามตะเกียกตะกายไปตามนั้น หนักบ้างเบาบ้าง ต่อสู้กันไป ทนกันไป จนถึงขั้นรู้ประจักษ์ตัวเองแล้ว ไม่ต้องมีอะไรมาสนับสนุนก็เป็นไปได้เอง นี่แหละ การปฏิบัติธรรม คำว่าธรรมมีอยู่ มีอยู่อย่างนี้แหละ ธรรมทั้งหลายนั้นไม่ใช่ดิน ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่ลม ไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่ดินฟ้าอากาศ ไม่ใช่อากาศ ไม่ใช่วัตถุสิ่งใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นตาหูจมูกลิ้นกาย ซึ่งเป็นวิสัยของสิ่งทั้งหลายนี้ จึงสามารถรับได้เพียงสิ่งเหล่านี้เท่านั้น แต่ไม่สามารถรับธรรมได้ เพราะธรรมไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่สิ่งที่ตาหูจมูกลิ้นกายของเรา สัมผัสสัมพันธ์ได้นี้เป็นธรรม แต่จะสามารถสัมผัสสัมพันธ์ได้ด้วยใจ ที่ประกอบด้วยองค์ธรรม ที่ถูกต้องดังที่กล่าวมาเหล่านี้ เช่นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นี่แหละ เป็นทางที่ไหลมาแห่งธรรม เป็นเครื่องมือที่จะสัมผัสสัมพันธ์ธรรมได้ทุกประเภท ตั้งแต่ความสงบเย็นใจขึ้นมาโดยลำดับ ความสงบก็ไม่ต้องไปถามที่ไหน จะปรากฏขึ้นที่ใจของผู้บำเพ็ญนั่นแหละ นี่จึงว่าธรรมแท้ๆเกิดขึ้นจากภาคปฏิบัติ ปริยัติศึกษาเล่าเรียนมาตั้งแต่วันบวช เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี้ได้เรียนแล้ว ปริยัติอุปชายะมอบให้ทุกรูปทุกนาม ที่บวชตั้งแต่เณรขึ้นไป แล้วนำนี้เข้าไปคลี่คลายขยายดู เป็นภาคปฏิบัติเป็นยังไง เกสาโลมานะขาทันตาตะโจอันเป็นเส้นๆนี้ หรือเป็นคน ทั้งผมทั้งขนเส้นๆนี้ หรือเป็นคน นี่หรือเป็นของสวยของงาม อันเป็นเส้นๆนี้หรือ เส้นหญ้ามันก็เหมือนกัน ไม่เห็นสวยเห็นงาม ทำไมผมมันนี้มันงามมันสวยนัก อะไรพาให้สวย อะไรพาให้งาม อะไรมาหลอก ค้นหาความจริงให้เจอ เมื่อค้นหาความจริงสิ่งที่มาหลอกแล้ว มันก็จริงมันก็เจอเท่านั้นเอง ดูตามความจริงแล้วมันมีอะไรสวยงาม ผมขนเล็บฟันหนัง ดูเข้าไปทั้งภายนอกภายใน ตลบทบทวนหลายครั้งหลายหน บังคับบัญชาดูตามความจริง อย่าให้จิตทะเลถลายออกไปสู่ความจอมปลอม ซึ่งกิเลสปักเสียบเอาไว้รอบด้าน อันนี้ง่ายนักเร็วนักนะ เพราะกิเลสเคยคล่องตัวบนหัวใจเรามานาน ทำยังคลองไม่ได้ พอจะเริ่มทำนี้ ถูกมันปัดมือตกไปหมด ปัดมือหักมือขาด แขนหักแขนขาด หัวกุดหัวด้วนไป มันตั้งไม่อยู่นะสิ จะตั้งความเพียรก็ถูกมันปัดเสีย ตั้งท่าใดก็ถูกมันปัดเอาล้มไปเสีย ล้มก็ล้มลงหมอนนั่นแหละ ความขี้เกียจขี้คลาน มันก็จมอยู่ในหัวใจนี้เสียก้าวไม่ออก เพราะกำลังของกิเลส กำลังของสิ่งจอมปลอมมีมาก มันเป็นอัตโนมัติของมัน คล่องตัวที่สุด เพราะฉะนั้นจึงต้องได้พยายามต่อสู้กับมันอย่างหนัก ด้วยความภาคเพียร ความอุตสาห์พยายาม เพราะเล็งประจักษ์ใจแล้วว่า ธรรมเป็นของประเสริฐต่างหาก กิเลสไม่ได้ประเสริฐ ธรรมต่างหากประเสริฐ กิเลสเป็นตัวหลอกลวง เป็นตัวจอมปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมเป็นธรรมที่แท้ที่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ สวนทางกันไป เราเชื่อ เชื่อพระพุทธเจ้าหรือเชื่อกิเลส เราต้องถามตัวของเราเองด้วยสติปัญญาของเราเอง จึงชื่อว่าเป็นผู้ชักตัวเองกับกิเลส อยู่กับตัวเองแก้ตัวเองด้วยอำนาจของธรรม กิเลสเป็นเครื่องผูกเครื่องมัด เราแก้ด้วยอัตถะด้วยธรรม เราจะเชื่อใคร พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจ เราเปล่งวาจามาตั้งแต่ไหนแต่ไร เฉพาะอย่างยิ่ง ขณะที่บวชมาจนกระทั่งป่านนี้